จากการติดตามข่าวสารปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า มีหลายคนที่ต้องการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ในระบบหรือเจ้าหนี้นอกระบบ แต่บางครั้งเจ้าหนี้ก็ปฏิเสธไม่รับชำระหนี้ จนทำให้ต้องถูกฟ้องและท้ายที่สุดถูกบังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์สินของตัวเองครับ ที่ผ่านมามีประชาชนหลายท่านมาสอบถามและเล่าข้อเท็จจริงให้ทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดศรีสะเกษว่าต้องการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้เงินกู้ แต่เจ้าหนี้ได้ปฏิเสธรับชำระหนี้โดยไม่มีเหตุผลใดๆให้แก่ผู้กู้ ประชาชนจึงได้รับความเดือดร้อน ว่าตนจะต้องขึ้นศาลและอยากทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง ในวันนี้ครับผมจึงจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางทรัพย์ การวางทรัพย์คือวิธีการชำระหนี้ที่กฎหมายกำหนดขึ้นเมื่อการชำระหนี้มีอุปสรรคอันเกิดจากตัวเจ้าหนี้ โดยลูกหนี้หรือผู้วางทรัพย์ต้องนำเงินหรือทรัพย์ที่เป็นวัตถุแห่งหนี้ไปวางณสำนักงานบังคับคดี ซึ่งที่ส่วนกลางคือสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพ 1-6 ส่วนภูมิภาคคือสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศครับ แต่การวางทรัพย์ก็ต้องมีเหตุผล ที่จะขอวางทรัพย์ เช่น 1. เจ้าหนี้บอกปัดหรือปฏิเสธไม่ยอมรับชำระหนี้โดยปราศจากมูลเหตุอันอ้างกฎหมายได้ เช่น ผู้กู้ได้ทำสัญญากู้ยืมตามกฎหมาย โดยกู้ยืมเงินจำนวน 500,000 บาทจากผู้ให้กู้ โดยมีกำหนดชำระทุกต้นเดือนของทุกเดือน และต้องชำระเสร็จสิ้นภายใน 3 ปี แต่ต่อมา ใกล้ครบกำหนดชำระหนี้ ผู้กู้ต้องการปิดยอดชำระก่อนครบกำหนด แต่ผู้ให้กู้ปฏิเสธไม่ยอมรับชำระหนี้ โดยไม่มีเหตุจะอ้างได้ตามกฎหมาย หรือว่าเพื่อเอาดอกเบี้ยผิดนัดครับ 2. เจ้าหนี้ไม่สามารถรับชำระหนี้ได้ เช่น เจ้าหนี้ไปต่างประเทศหรือหาตัวเจ้าหนี้ไม่พบ ซึ่งผลของการวางทรัพย์ หากลูกหนี้ยังไม่ผิดนัดชำระหนี้ จะมีผลทำให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากหนี้ไม่ตกเป็นผู้ผิดนัด ผิดสัญญา ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ค่าเสียหาย ค่าสินไหมทดแทน หรือเบี้ยปรับ และเจ้าหนี้จะร้องต่อศาลให้สั่งบังคับชำระหนี้ไม่ได้ ในส่วนการไถ่ถอนการขายฝากที่ดิน การวางทรัพย์จะทำให้ได้กรรมสิทธิ์กลับมาสู่ผู้วางทรัพย์ หรือผู้ ขายฝากครับ